จริงที่ฉันไม่จริง แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉัน ขึ้นไป ที่แค่มาเจอเธอ
ต้องตามไป
ข้างหน้านี้ใครโสดบ้างเกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไง อยากรักก็ต้องเสียไม่อยากให้เธอไป บางลำบากไม่สนใจ ก็ดี กว่าปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน ตกหลุมรักจริง เพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน เอ๊ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับพี่สองแสงและน้องยิ้มนะครับ รู้สึกว่ากลุ่มแม่บ้านมาค่อยลุกมาฮื้อติ๊บเลยอ่ะ เดี๋ยวฟังไปเตี้ยฟังไปเตี้ยฟังไปเตี้ย ผมได้ยินเสียงแล้วแบบมืออาชีพมากเลยครับ
ค่ะ
มาทราบว่าเคยร้องเพลงที่ไหนหรือเปล่า
ไม่มีใครเต้นเลยอ่ะ เพลงนี้ถ้าเกิดสมมติว่ายิ้มยิ้มยิ้มร้องแล้วต้องมีคนมาเต้น โอเคไหม ค่ะ โอเค <laughs> เอ็มแกไม่เกี่ยวแกไม่เกี่ยวแกไม่
เฮ้ย อย่า นี่
ส่งยิ้มมาแล้วไม่มีใครเต้นน้อยใจอ่ะ
ปกตินะครับคนนี้ขึ้นเวทีนะไอเอ็มจะไปเกาะอยู่ข้างหน้าครับ คนนี้เขาเป็นนักร้องอยู่ที่มอนเรย์เนาะ
อันนะครับ ผมรักพี่ยิ้มครับ
โอเค เพลงนี้มันจะไม่เต้นแต่ต้องช่วยกันร้องได้ไหม โอเค มี background ด้วย <laughs> มาฆ่าฉันจริงๆเลย
อ่ะ ในเมื่อน้องยิ้มขอมาผมก็จัดให้ครับ
<laughs> จัดมา
จัดไปพี่แซงจัดไหมคืนเนี้ยพี่แซงอยู่ไหนจัดเปล่า ฮะ ขอแม่บ้านมาเต้นด้วยครับ
ต้อมครับรอกำเดียวเดี๋ยวผมขอ
นำทีมโดย พี่อรวัตร ถ้าวันนี้คุณไม่จัดมาผัวคุณจะไม่ทำงานครับ
เพราะผัวคุณไม่เคยทำงานมา1 ปี
ไป จัดมา
อ่ะจัดไป พี่แซงอยู่ไหนแม่งจัดไปอย่างเดียวเลย
มาเพื่อสิ่งนี้จริงๆ
มาเพื่อสิ่งนี้ 4 4 ขอแม่บ้านนะครับแม่บ้าน
วันที่เป็นอยู่ ทำเพื่อเธอทุกอย่างแต่ใจเธอไม่เคยลืมรักครั้งเก่า เธอเป็นแก้วใบหนึ่งที่เต็มไปด้วยน้ำเปล่ายิ่งเทเติมลงไปมีแต่ล้นออก แก้วแก้ว คนไม่รักไม่เลยเธอ
อันนี้แม่บ้านผมเอง
จริงๆเข้าใจอยู่กับความทรงจำครั้งเก่าแต่อย่าเอามันมาปิดกั้นหัวใจ เปลี่ยนเป็นแก้วมาแก้ว เปิดใจ รับได้ดู
ขอเสียงหน่อยครับคุณเมย์
ความรักจากฉัน
ฉันยังต้องรออีกนานไหม
ต้องรอเธออีกนานไหม ที่จะได้เจอกับรักที่เธอเคยบอกฉันเมื่อไรรักเก่ารัก ฉันรอให้เธอได้เริ่มเข้าสักวันเพื่อการเริ่มใหม่ครั้งใหม่ เพื่อเธอกับฉันมารักเรา
ได้ทุนการศึกษาแล้ว
ขอบคุณพี่โชคครับขอบคุณพี่โชค
ถึงเทเท่าไรมันก็ล้นเท่านั้น ไม่อาจสัมผัสเข้าถึง สักครั้ง ฉัน ไม่ ต้องรอเธออีกนาน ที่เธอได้เจอกับรักที่เธอเคยบอกฉันเมื่อไรรักอะไร ฉันรอให้เธอลืมเขาสักวันคือการเริ่มใหม่ครั้งใหม่ บอกแต่ฉันรอต่อไปฉันต้องรอเธออีกนานไหม ถึงจะได้เจอรักที่เธอเคยบอกฉันเมื่อไรเราเก่าระ ฉันรอให้เธอลืมเขาสักวันเพื่อจะเริ่มใหม่ครั้งใหม่ คือเธอกับฉันแล้วรักเรา
ตบมือตบมือตบมือ
ตายละ
อ่ะนั่นไง นั่นไง
ตายละอย่าแย่งซีนน้องเขาสิคะ
นี
ไม่ดี
่ อ่ะ
ขอบคุณสำหรับทุกบาททุกสตางค์ สำหรับ มิกเซอร์คืนนี้ด้วย <laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับใครอยากเจอน้องยิ้มนะครับตัวเป็นๆแล้วก็เสียงดีๆอย่างนี้นะครับเชิญได้นะครับที่มอนนาเลนะครับมอนนาเล ถ้ามอนนาเลจะสวยกว่านี้